นี่เห็นบ่ โอ้ยงามคักเนาะจ้ะอืม กินได้อยู่นะเพราะมันไปขึ้นอยู่กับขอนเนาะจ้ะเนาะ นี่ฝั่งนี้ก็มีจ้ะกำลังขึ้น งามงามจ้ะโอ้ยตรงเนี่ย อืม เฮ็ดอันใดหนอเสิร์ฟหาอยู่กินน่าสิกินได้พี่น้องแต่ว่าตันบ่ฮู้ก็อย่ากินเด้อจ้ะ งามงามจ้ะ อ้ายใหญ่พี่น้องดอกเพิ่นมึงเด้ ปุกติ๊กปิกอยู่เออใหญ่คัก เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดห้านี่มัดขึ้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ล่ะอืมเบิ่งป่าเก็บได้บักหลายหนึ่ง อืม ดอกกำลังงามอืม ได้เต็มกระเป๋าเลยจ้ะ อืม กินได้แต่อย่าเยอะ กราบสวัสดีด้วยจ้าพี่น้องชาวไทยชาวฝรั่งชาวสาวปปลาว ยุ่มใดของโลกปามพ่อนกราบงามๆสวัสดีด้วยจ้าอยู่ในป่าทั่วโลกบ่ว่าสิอยู่มุมใดเนาะจ้ะเนาะฟังไทยฟังลาวฟังอเมริกาฟังยุโรปขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มายางออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย เออ มาส่องเบิง เห็ดน้ำแน่ เออ วันนี้อากาศก็ครึ้มฝนคือสิตกเลยจ้ะฝนบ่แม่นคือสิตกตกเลยจ้ะเออนี่ เป็นจังไดเนาะสำบายดีบ่จ้า เออ มาเว้าทักทายกันเนาะจ้ะเนาะ นี่เฮ็ดอันใดโอ้ยมึงแน่อ่า ป้าพรขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์น้ำแน่ด้วยจ้า บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวป้าพรสิแอบส่องเบิ่งเห็ดจังหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ใบไม้ เปลี่ยนสีแล้วเด้อจ้ะเห็นบ่ ป้าพรเจอพี่น้อง ฝรั่งยางผ่านไปบางหัน ดอกงามงาม ค่ะ อืม อืม ป่ะจ้ะ